Sport Hero สนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X ช่วงของ Sport Hero นะครับยังคงอยู่กับเรื่องราวของพี่โจสมศักดิ์ดวงเมืองนะครับซึ่งก็เป็นตำนานคนหนึ่งของวงการเซปักตะกร้อทีมชาติไทย ซึ่งหลังจากที่เลิกเล่นเซปักตะกร้อให้กับทีมชาติไทยแล้วพี่โจสมศักดิ์ดวงเมืองเองก็มารับหน้าที่เป็นโค้ชให้กับทีมในระดับเยาวชนของทีมจังหวัดเชียงใหม่ และก็ก้าวขึ้นไปเป็นโค้ชในการคุมทีมระดับประชาชนของทีมจังหวัด ต่อเนื่องด้วยการเป็นผู้ช่วยโค้ชนำทีมจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมแข่งขันตะกร้อลีกอาชีพของเมืองไทย
ก็จริงๆผมก็เริ่มคุมพอหลังจากเลิกเล่นผมก็คุมเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็พยายาม รวบรวมนักกีฬาในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ ดูแลน้องๆนะครับ ก็เริ่มต้นก็คือเป็นโค้ชของเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะครับแล้วก็พัฒนามาเป็นโค้ชของระดับประชาชนแล้วก็ แต่ก็ไทยแลนด์ลีกในสมัยนั้นก็ได้เป็นผู้ช่วยโค้ชด้วยโค้ชของเชียงใหม่ด้วยนะครับตอนที่น่าจะ10 ปีแรกนะครับที่เชียงใหม่เข้าร่วมการแข่งขันตะกร้อไทยแลนด์ลีกนะครับครับจุดพลิกผันก็น่าจะ มันมีจริงๆอ่ะตะกร้อเซปักสตาฟโค้ช ของสมาคมค่อนข้างที่จะถือว่าเหนียวแน่นและแข็งแกร่งนะครับ พอดีมันมีจังหวะตะกร้อชายหาดเกิดขึ้นมานะครับทางสมาคมก็เล็งเห็นว่าผมก็น่าจะช่วยประโยชน์ตรงนี้ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าได้รับโอกาสในการแข่งขันเป็นผู้ฝึกสอนตะกร้อชายหาดเอเชียนบีชครั้งที่2ที่ประเทศโอมานนะครับครับนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ได้คุมทีมชาติ ตะกร้อชายหาดชุดใหญ่ดีกว่านะครับ ครั้งแรกที่ได้รับโจทย์ว่าจะต้องมาคุมตะกร้อชายหาดซึ่งจริงๆแล้วตะกร้อชายหาดคือเป็นกีฬาชนิดใหม่ในยุคนั้นนะครับ ก็ต้อง มาใช้แนวคิดว่ามันน่าจะใช้แนวไหนสูตรไหนอะไรยังไงนะครับจริงๆก็มีรุ่นพี่ ตอนนั้นท่านเป็นผู้หมวดอุทัยนะครับ อุทัยหมื่นอภัยแต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตแล้วนะครับ ก็แค่ท่านทำมาก่อนนะครับท่านทำมา เอเชียนบีชครั้งที่1แล้วผมก็มาช่วยเริ่มมาทำครั้งที่2กับแกนะครับ ก็ หนักใจนิดๆเนื่องจากว่านักตะกร้อต้องเล่นในบนทรายนะครับแล้วก็ จะต้องเล่น4คนนะครับ ก็พยายามคิดว่านักตะกร้อต้องทำได้ทั้งสองหน้าโดยเฉพาะนะครับก็เป็นการบ้านก็ลองหาตัวนักกีฬาดูก็ หนักใจเรื่องครั้งแรกมากกว่านะครับพอได้ทำเสร็จปุ๊บได้เห็นการพัฒนาของนักกีฬาได้ ค่อย คิดถึงแนวทางที่เราจะทำทีมนะครับมันก็เริ่มง่ายขึ้นเพราะพอได้ทำทุกวันทุกวันนะครับครับ